ในตอนที่แล้วนะครับเราได้เลือกกองทุนรวมตราสารหนี้ในประเทศกันไปแล้วนะครับคงจะเห็นศักยภาพของมันพอสมควรว่าผลตอบแทนที่สูสีเงินเฟ้อหรือชนะนิดหน่อย 3 4 เกือบ 5% เนี่ยก็มีนะครับแต่นั่นยังไม่ใช่ศักยภาพที่แท้จริงของตราสารหนี้หรอกครับเพราะว่ากองทุนรวมแบบตราสารหนี้ไทยเนี่ยมักจะลงทุนในตราสารหนี้ที่อายุไม่ยาวมากนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าต้องการจะเลี่ยงความผันผวนจากราคาที่จะเปลี่ยนแบบแล้ว NAV ติดลบแล้วลูกค้าจะโวยวายนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะลงทุนเต็มศักยภาพของตราสารหนี้เนี่ยแนวหนึ่งก็คือใช้กองทุนกลุ่มนี้ครับตราสารหนี้ต่างประเทศโดยกองทุนนี้ศัพท์เทคนิคชื่อของมันเราจะเรียกว่าเป็นกองทุนประเภท FIF คือ Foreign Investment Fund นะครับ FIF เนี่ยมีทั้งไปลงหุ้นมีทั้งลงตราสารหนี้มีทั้งลงในสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆนะครับตอนนี้เราจะลง FIF ที่เป็นกองทุนลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับมันอยู่ตรงไหนครับในภาพใหญ่ มันอยู่ตรงนี้ครับอยู่แถวๆเนี้ยครับ current income ก็คือเป็นกองทุนที่ลงเนี่ยเพื่อหวังได้ว่าที่มาของผลตอบแทนเนี่ยมันจะเป็นรายได้ที่เข้ามาให้เราหรือเข้ามาในกองได้สม่ำเสมอ นะครับยังเสี่ยงไม่มากเท่าหุ้น นะครับแต่ว่าก็จะช่วยทำให้เราพอจะชนะเงินเฟ้อได้แล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยก็สังเกตนะครับมันขยับขึ้นมาเหนือตราสารหนี้หน่อยนึงก็คือมันก็จะดีขึ้นอีกนะครับดีกว่าการลงตราสารหนี้ไทยก็เหมาะกับการลงทุนระยะกลางๆนะครับ 2-3 ปีอัพขึ้นไปอย่างเงี้ยใครที่เลือกไม่อยากลงหุ้นก็เลือกกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวตัวอย่างในครั้งนี้ก็จะเห็นว่าโอ้บางประเภทเนี่ย ถ้าเรากล้านะครับ return ใกล้หุ้นเลยทีเดียวนะครับก็ แต่มันมีหลากหลายนะครับก็อยากให้ดูแต่ว่าก่อนอื่นขอให้เห็นภาพใหญ่ก่อนว่าทำไมพอเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ต่างประเทศแล้วเนี่ยทำไมมันถึงได้ผลตอบแทนมากมาย นะครับมันมีที่มาของผลตอบแทนที่หลากหลายครับที่มาของผลตอบแทนนั้นเนี่ยคือผมเอามาให้ดูเป็นไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงเลยนะครับความจริงก็คือถ้าได้ก็ดีหมดแต่ไอ้สีเหลืองสีแดงเนี่ยก็คือมันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ แล้วก็รวมกันเป็นผลตอบแทนรวมนะครับเอาผลตอบแทนรวมก่อนดีกว่ากองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยแนวโน้มก็คือ เพราะมันไปต่างประเทศนะครับมันอาจจะไปได้หลายประเทศมันอาจจะไปได้ เป็นกลุ่มประเทศหรือมันจะไปได้ทั่วโลกอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นโอกาสการลงทุนหรือว่า opportunity เนี่ยมันก็มากกว่าการที่เราแค่แบบอยู่ในไทยเพียงประเทศเดียวนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนที่ดีขึ้นเนี่ยโอกาสมากขึ้นผลตอบแทนดีขึ้นเนี่ย ความเสี่ยงมันก็มาด้วยนะครับ โอกาสกับความเสี่ยงมาด้วยกันนะครับ จริงอยู่ว่ามันเลือกได้เยอะขึ้นแต่ถ้าเลือกผิดก็ซวยไปนะครับอันนี้คือผลตอบแทนรวมมันมาจากไหนครับ มันมาจากสีเขียวก่อนสีเขียวคือดอกเบี้ยรับตัวนี้เป็นตัวที่แน่นอนที่สุดนะฮะแน่นอนที่สุดในยังไงก็คือว่า ดอกเบี้ยเนี่ย ถ้าเราไปลงทุนในตราสารอายุสั้นๆนะก็ได้ดอกเบี้ยน้อยหน่อย ถ้าไปลงทุนในตราสารอายุยาวก็ได้ดอกเบี้ยเยอะหน่อย ถ้าเจ้าหนี้ถ้าลูกหนี้ไม่เจ๊งไปก่อนนะยังไงก็ได้ดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยโดยทั่วไปก็จะรับรู้ในทางบัญชีเข้ามาทุกวันนะครับ กองทุนกองไหนที่รับแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ย NAV ควรจะบวกไปเรื่อยๆนะครับควรจะไม่มีการแกว่งเลย นะครับ แล้วก็ นอกจากอายุที่เป็นตัวกำหนดดอกเบี้ยแล้วเนี่ย เครดิตก็กำหนดนะครับเราไปเลือกลงทุนในประเทศที่เครดิตดีหน่อยดอกเบี้ยจะต่ำนะครับ เพราะว่าเขาความน่าเชื่อถือสูงนะดังนั้นเวลาเขาจะกู้อะไรเขาก็เนี่ย ยอมจ่ายดอกเบี้ยแค่นี้จะให้กู้หรือไม่ให้กู้ฉันเครดิตดีนะแต่ถ้าไปลงทุนในประเทศที่แบบโอ้โห มันไม่ค่อยน่าไว้ใจนักเนี่ยเขาก็ยินดีจ่ายดอกเบี้ยเยอะนะครับอันนี้ดอกเบี้ยก็ค่อนข้างมีความแน่นอนค่อนข้างสูง เว้นแต่ไปลงในอะไรที่เครดิตต่ำๆก็อันนั้นก็ต้องเสี่ยงเอา นะครับแต่ว่ากองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยยังได้จากราคาตราสารหนี้อีกเป็นพอชั่นใหญ่ด้วยนะครับราคาตราสารหนี้เนี่ยเกิดเมื่อไหร่คล้ายๆหุ้นนะครับถ้าหุ้นขึ้นก็ได้กำไรใช่ไหมครับปกติเนี่ยเราจะได้อยู่แล้วเวลาที่ดอกเบี้ยเปลี่ยนเช่นเราคุยกันไปหลายครั้งนะครับว่าเวลาตราสารหนี้เนี่ยถ้าดอกเบี้ยขึ้น จะต้อง mark ราคาลง ถ้าดอกเบี้ยลงก็ mark ราคาขึ้นเหมือนกันนะครับกองพวกตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการบริหารแบบ active ก็คือเขาก็มีการอ่านทิศทางดอกเบี้ยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอ่านทิศทางแล้วเนี่ยเขาพบว่าตราสารหนี้ที่เขาจะซื้อเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ราคาจะดีขึ้นก็คือยิวหรือดอกเบี้ยมันจะลดลงเนี่ย เพราะดอกเบี้ยลงราคาจะดีขึ้นนะแล้วมันจะมีการ mark เป็น capital gain เป็นกำไรมาเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกลงทุน นะครับหรืออีกแนวหนึ่งก็คือ จงใจไปซื้อตราสารหนี้ที่เครดิตไม่ดีนั่นแหละ นะครับแต่ว่าวิเคราะห์แล้วว่าอีกเดี๋ยวเนี่ยตราสารหนี้นี้ต้องมีการอัปเกรดตัวเครดิตแน่ๆนะครับเช่นจากเดิมเนี่ย credit rating Triple B คือ B 3 ตัวเนี่ยอีกเดี๋ยวต้องได้รับการอัปเกรดเป็น Double B หรือ B ตัวเดียวแน่ นะครับเวลาไปซื้อตราสารหนี้ที่เครดิตที่ไม่ดีอยู่ก่อนเนี่ย พอมันอัปเกรดทีนึงเนี่ยราคาก็จะขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือส่วนที่2ที่ทำให้ได้ผลตอบแทนมาเยอะขึ้นนะครับส่วนที่3คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้ผลตอบแทนเยอะได้มหัศจรรย์อีกเช่นกันก็คืออัตราแลกเปลี่ยน นะครับเนื่องจากว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็นการลงทุนแบบบางกองเนี่ยลงทุนแบบ global แล้วทั่วโลก ผลคือไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยหรอกครับที่ได้เพราะว่าเวลาไปซื้อตราสารหนี้ของประเทศนั้นประเทศนี้ก็ไปถือค่าเงินของประเทศนั้นประเทศนี้ด้วย ผลก็คือถ้าค่าเงินมันแข็งขึ้นผมยกตัวอย่างเอาเป็นประเทศไทยแล้วกันนะครับ เคยได้ยินไหมครับว่าเวลาฝรั่งมาลงทุนไทยเนี่ยแล้วบาทแข็งเนี่ยเขากำไร2ต่อนะครับ นึกภาพนะครับตอนเขาเข้ามาเนี่ยเขาเอาเงินดอลลาร์มา ใช้ 30 บาทแลกใช้1ดอลลาร์แลก30 บาทไทยนะครับเขาเข้ามานะครับ30 บาท มาลงทุนในหุ้นในตราสารหนี้ของเราก็แล้วแต่เขาได้ดอกเบี้ยได้ดอกผลแล้ว แต่ตอนออกไปสมมุตินะครับว่าบาทมันแข็งขึ้นเนี่ยกลายเป็น29 28 บาทผลคืออะไรครับ เขาแลกกลับไปได้ดอลลาร์มากกว่าเดิมนะครับเพราะตอนเข้าเขาแลกมาแค่30อ่ะเอา30มาหาดอกผลได้ดอกผลเรียบร้อยแล้วขากลับไปแลกใช้แค่28 บาทแลกได้1ดอลลาร์อย่างเงี้ย นะครับกำไรเขาก็มากขึ้นพวกกองลักษณะนี้ก็เหมือนกันครับคือเวลาไปลงในต่างประเทศเนี่ย ถ้าเขาไปประเทศไหนแล้วค่าเงินของที่นั่นแข็งขึ้นแล้วเขา manage ได้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็นกำไรอีกต่อหนึ่งนะครับแต่ถ้าผิดมันก็ทำให้แกว่งลงได้นะครับทำให้ขาดทุนได้เช่นกัน นะครับปกติการดูอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะดูครับว่า มันมี inflation differential ไหมคือส่วนต่างของเงินเฟ้อเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกครับว่าค่าเงินของที่ไหนจะอ่อนขึ้นแข็งขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องทางเศรษฐศาสตร์นะครับหรือ fund flow เนี่ยเงินกำลังไหลเข้าที่ไหนไหมมีแนวโน้มว่าค่าเงินที่ไหนจะแข็งขึ้นไหมอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับนโยบายเศรษฐกิจหรือโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจของที่ไหนดูเข้มแข็ง อนาคตเนี่ยค่าเงินจะต้องแข็งขึ้นเพราะว่าพื้นฐานเศรษฐกิจดีอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอ่านอย่างเงี้ยนะครับจริงๆ manage bond เนี่ยยากกว่าหุ้นอีกนะครับเพราะว่ามันเล่นดอกเบี้ยกันแค่แบบนิดเดียวคือดอกเบี้ยชนะนิดนึงก็ชนะแล้วนะครับแต่ว่าต้องจำกัดความเสี่ยงไว้ นะครับมันก็เป็นอีกสังเวียนหนึ่งที่บริหารยากนะครับ ก็เอาคร่าวๆเนี่ยพวกกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะหาผลตอบแทนได้จากหลายแหล่งนะครับมันจึงได้เยอะนะครับคราวนี้ผมจะให้ดูนะครับว่ามันมีกี่ประเภทหลักๆเนี่ยก็ต้องไปดูเข้าใจโครงสร้างก่อนว่ากองตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ย โครงสร้างที่ลงในไทยเนี่ยมันเป็นโครงสร้างแบบ feeder fund ครับ feeder fund เนี่ยแปลเป็นไทยเรียกว่ากองทุนรวมหน่วยลงทุนนะครับเป็นกองทุนที่แปลกนิดนึงตรงที่ว่าเวลาเราไปซื้อ feeder fund เนี่ย มันจะเป็นเหมือนแพ็กเกจอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราไปซื้อกองทุนรวมซื้อในประเทศนะซื้อในประเทศก็คือเราเดินไปที่แบงก์เนี่ย ไปซื้อ FIF นะครับอันนี้ผมพิมพ์ตัว D ตกไปตัวหนึ่งนะ Foreign Investment Fund นะครับอันนี้ Fund สนุกนะ สนุกนะครับกองเนี้ย กองตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับเราไปซื้อ FIF กองหนึ่งนะครับ เงินในกองนี้มันจะถูกเอาไปซื้อกองทุนหลักในต่างประเทศเพียงกองเดียวครับเราเรียกว่า Master Fund นะครับ คือกองในประเทศเนี่ยทำหน้าที่เพียงรวมเงินของเราเท่านั้นแล้วเงินของเราเนี่ยไปซื้อกองแม่ในต่างประเทศเพียงกองเดียว นะครับ ไอ้กองแม่ในต่างประเทศถามว่าเขารู้ไหมว่ามีกองทุนรวมจากประเทศ ไทยจากประเทศนู้นประเทศนี้ฟีดเงินเข้าไป เขาก็รู้นะครับเพราะว่าเราก็ถือเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเขาแต่เขาไม่ค่อยสนหรอกครับเวลาเขาบริหารเนี่ยเขาก็บริหารตามมุมมองของเขาเช่นถ้าเขาเป็นคน US สมมตินะครับกองแม่เนี่ยกอง Master Fund เนี่ยเป็นกองที่ตั้งในสหรัฐเนี่ยเขาก็มองเหมือนตัวเขาเป็นคนอเมริกาว่าลงทุนยังไงให้มันได้ประโยชน์ในแง่ของคนอเมริกา นะครับแต่เป็นกองทุนฝั่งบ้านเราอะครับเป็น Fund Manager ฝั่งบ้านเราเนี่ยแหละที่จะบริหารให้ว่าพอกองแม่เนี่ยบริหารได้กำไรมาเนี่ยทำยังไงที่เขาจะเอากำไรของกองแม่เนี่ยกลับมาให้คนไทยได้ด้วย นะครับวิธีการก็อาจจะต้องมีเรื่องของการไปป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับหรือ ไป คือเวลาซื้อกองแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อทั้งหมดอาจจะมีการถือเงินสดเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยผลตอบแทนของกองเหล่านี้จะดีหรือไม่ดีเนี่ยโดยมากขึ้นอยู่กับ Master Fund ในต่างประเทศครับซึ่งตราสารหนี้ในต่างประเทศเนี่ยที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นประมาณ4แบบนะครับ4แบบไล่ตามความเสี่ยงจากเสี่ยงน้อยไปหาเสี่ยงมากนะครับผมยกตัวอย่างกองทุนกลุ่มแรกให้ดูนะครับMaster Fund แรกที่ยกมาให้ดูเนี่ยมีชื่อว่า PIMCO Total Return Bond Fund นะครับ PIMCO Total Return Bond เนี่ยเป็นกองตราสารหนี้ที่ เข้าใจว่าปัจจุบันก็ยังเป็นกองที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่นะครับ บริหารโดย Bill Gross นะครับคือผู้ชายคนนี้นะครับ Bill Gross เนี่ยมีฉายาว่า King of Bond นะครับ ถ้าฝั่งหุ้นมี Warren Buffett เนี่ยฝั่งบอนด์เนี่ยก็คือ Bill Gross เนี่ยแหละครับอันนี้เขาก็ได้รางวัล Fund Manager of the Decade มานะครับคือ Fund ผู้จัดการกองทุนแห่งทศวรรษ นะครับเขาบริหารกอง PIMCO Total Return เนี่ยในไทยเราสามารถลงกองนี้ได้นะครับเท่าที่รู้น่าจะมีที่เดียวก็คือบลจ.กรุงศรี นะครับฟีดไปลงกองนี้นะครับก็เป็นกองที่ลองดูครับลักษณะกองลักษณะนี้เป็นยังไงตัวนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่าก็โดยรวมแล้วความเสี่ยงต่ำกว่ากองอื่นๆที่จะยกตัวอย่างต่อไปนะครับ ลองดูนะครับ ข้อมูลมันเยอะนิดนึงนะครับผมเน้นอธิบายตรงข้อมูลสำคัญสำคัญนะครับ ดูตรงนี้ก่อนครับตรง Fund Statistic เนี่ย ก็กองทุนนี้ลง duration เนี่ยคืออายุเฉลี่ยของตราสารหนี้เนี่ยลงประมาณ5ปียาวมากเลยนะครับถ้าย้อนกลับไปดูตอนตราสารหนี้ไทยเนี่ย2ปีแล้วก็ว่ายาวแล้วนี่ซัดไป5ปี นะครับ กองนี้มี yield to maturity ถ้าเกิด ต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอเรื่องสินทรัพย์ลงทุนนะครับถ้าอธิบายตรงนี้จะยาวคือเอาเป็นว่าตราสารหนี้ที่ถือเนี่ย มี yield เนี่ยมีผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก3ถึงประมาณ 4% หมายความว่าถ้าถือจนครบอายุนะครับก็จะได้ผลตอบแทนรวมประมาณสัก 4% แต่ว่ากองเหล่านี้บางทีเขาไม่ถือจนครบนะครับก็มีการซื้อขายระหว่างทางเรทเนี้ยก็มีแค่ให้ดูประกอบไปเฉยว่า ถ้าจุดเนี้ยซื้อไว้แล้วถือเลยเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ Credit Rating อยู่ประมาณ A บวกหมายความว่าเวลาเขาไปซื้อตราสารหนี้หลายๆตัวหลายๆประเภทเนี่ย เครดิตเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณสัก A บวกนะครับไซส์กองก็ 17.7 billion US ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ ก็ A บวกเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะครับเขาไปซื้ออะไรบ้างนะครับลองดูนะครับ กองนี้ เอาดูประเทศก่อนแล้วกันครับ Top 10 country นะครับเขาไปซื้อบอนด์ในอเมริกาเนี่ยประมาณสัก 90% แล้วก็ที่เหลือก็กระจายไปเม็กซิโกไปอังกฤษไปอิตาลีแคนาดาอะไรพวกนี้บ้างนะครับก็ถือว่าหลักๆแล้วเนี่ยเป็น US bond นะครับเป็นกองที่ลงทุนในบอนด์ของสหรัฐ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ลงเนี่ยก็คือลงในบอนด์ภาครัฐเนี่ย 15% นะครับ muni อันนี้คือเป็นพวกบอนด์ของพวกรัฐบาลท้องถิ่นของรัฐต่างๆอีก 13% Mortgage bond พวกนี้เป็นบอนด์ที่มีพวกอสังหาริมทรัพย์เป็นตัวค้ำประกันอีกประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็มีประเภทอื่นๆชื่อซับซ้อนซับซ้อนที่ผมคงไม่สามารถอธิบายในนี้ได้หมดนะครับเอาเป็นว่าก็มีการใช้เครื่องมือหลากหลายนะครับจริงกองนี้ก็กำลังมีปัญหาอยู่เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยตอนนี้ภาวะการลงทุนบอนด์เนี่ยมันลงทุนได้ยากนะครับสังเกตนะครับเขาถือ cash เนี่ย net cash เนี่ย 42% นะครับตอนนี้ แสดงว่าคือตอนนี้ถือ cash อยู่เยอะมากนะก็น่าจะรอโอกาสในการลงทุน นะครับอันนี้ duration เนี่ยที่บอกว่าลง5ปีเนี่ยความจริงก็คือกระจายแบบนี้เลยครับ 42% ของเงินเนี่ยเข้าใจว่าคือ cash ตัวนี้แหละนะครับลงในอายุสั้นๆนะครับ0ถึง1ปี 19% ของเงินเนี่ยลงประมาณ 1-3 ปี 20% ของเงินเนี่ยลงในบอนด์อายุประมาณ 3-5 ปี 39% เนี่ยลงบอนด์ 5-10 ปียาวมากแล้วนะครับ 22% ลงบอนด์ 10-15 ปีอีก แล้วที่มหัศจรรย์ซึ่งในไทยเราคงยังไม่ได้เห็นเร็วๆนี้ก็คือ duration ติดลบนะฮะ duration ติดลบก็คือ อันนี้ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับก็คือว่าแทนที่กองจะไปซื้อเนี่ยกองไปทำการขาย short เอาไว้ ขาย short bond อายุยาวๆนะครับเวลาขาย short เนี่ย ถ้าราคาบอนด์เหล่านี้ขึ้นจะขาดทุนนะครับถ้าราคาบอนด์เหล่านี้ตกเนี่ยจะกำไรนะครับเอาเป็นว่าเขามีวิธีการลงทุนที่หลากหลาย advance ซับซ้อนมากนะครับจริงๆคุยกองนี้ ถ้าจะคุยลึกๆเนี่ยคุยเป็นชั่วโมงนะครับแต่นี้เอามาเล่าให้ดูเร็วๆว่าหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มีให้ลงในไทยนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูสรุป performance ทีเดียวนะครับอีกกองนึงที่เอามาให้ดูนะครับซึ่งเป็นกองที่ มีกองทุนบลจ.ไทยเนี่ย feed เข้าไปมากที่สุดนะครับ ชื่อกองว่า Templeton Global Bond Fund นะครับหลายคนคงคุ้นชื่อ Templeton อยู่บ้างนะครับก็เป็นกองที่ Mark Mobius ซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงในด้านการลงทุนในตลาดเกิดใหม่เนี่ยเขาทำงานอยู่ที่นี่นะครับแต่ไม่ได้บริหารกองนี้นะครับ Templeton Global Bond Fund อันนี้ก็เป็นกองที่ Global Bond เนี่ยคือ ลงทุนทั่วโลกนะครับลงทุนทั่วโลกลองดูนะครับไซส์กองก็ไม่เลวครับ38ประมาณ 38,000 ล้านเหรียญนะครับ ลองแปลงเป็นบาทดูนะครับไซส์ใหญ่มากนะครับ average credit quality นะครับด้อยลงกว่าพิมโก้นิดหน่อยคืออยู่ที่ A ลบนะครับ duration ตอนนี้ลงสั้นมากครับ 1.49 ปี พิมโก้ลง 5 นะครับ อันนี้ลง 1.49 ก็อยู่ที่มุมมองที่ต่างกันนะครับ yield to maturity อยู่ประมาณ 3.7 ก็คือ yield ถ้าถือจนครบอายุเนี่ยคงได้ตรา yield จากตราสารหนี้สัก 3.7 นะครับ แต่จริงๆเขายังได้จากอัตราแลกเปลี่ยนได้จากราคาบอนด์อีกด้วย นะครับ อันเนี้ย หน้าตาเนี่ยก็จะกระจายไปลงหลายๆภูมิภาคครับ อยู่ในเอเชีย 30% ต่างกับพิมโก้ที่อยู่ใน US เป็นหลักนะครับ อันเนี้ยมีบอนด์เอเชีย 30% มีบอนด์กลุ่มที่เป็นยุโรปที่อยู่นอกสหภาพยุโรปเนี่ย 30% นะครับ มีบอนด์ US อ่ะ ทวีปอเมริกาที่ไม่ใช่ประเทศอเมริกาอยู่ 19% มันคืออะไรนะครับ พวกเม็กซิโก พวกอะไรพวกนี้นะครับ ลาตินอเมริกา นะครับ ก็เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วมันกระจายทั่วโลกนะครับ สังเกตนะครับ มีบอนด์กลุ่มที่สีเขียวตรงนี้คือ non investment grade เนี่ย คือมีตราสารหนี้ ที่เครดิตต่ำเนี่ย ต่ำกว่าระดับที่ triple B ลบเนี่ย ต่ำกว่าระดับที่เรียกว่าลงทุนได้เนี่ย กลายเป็นระดับเก็งกำไรเนี่ย อยู่ประมาณสัก 17% นะครับ สาเหตุที่เขาไปลงก็เพราะว่าต้องการไปเก็งกำไรว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นได้รับการอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็เพราะว่าลักษณะการบริหารกองแบบพวกนี้จะมีความซับซ้อนใช้เครื่องมือหลากหลายมากนะครับ อันนี้ให้ดูเป็นประเทศแบบเผื่อท่านได้อยากดูแบบละเอียดละเอียดนะครับว่าเอเชียลงที่ไหนบ้างนะครับ ไม่มีไทยนะครับ มีเกาหลีใต้ มีมาเลมีอินโดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ยุโรปลงที่ไหนบ้างนะครับ โปแลนด์ ฮังการี สวีเดนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของประเทศที่ไปซื้อบอนด์อันนี้ลองดูค่าเงินนะครับ ค่าเงินเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับประเทศที่ซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาสามารถใช้สัญญาพวกอนุพันธ์ ไปจัดโครงสร้างให้เกิดการถือค่าเงินแบบที่เขาอยากได้นะครับ ที่อยากให้ดูก็คือว่าความ advance ก็คือตรงนี้ครับ ลองดูนะครับ มีการไปถือค่าเงินติดลบด้วยในสกุลเงินเยน แล้วก็ไปถือค่าเงินติดลบในสกุลยูโร พวกนี้ต้องใช้อนุพันธ์ทำนะครับ ก็คือเป็นการไป short ค่าเงินเยนไว้ หรือ short ค่าเงินยูโรไว้ เมื่อไหร่ที่เราไป short อะไรไว้เนี่ย ถ้าค่าเงินพวกนี้มันอ่อนค่านะครับ มันอ่อนค่าเนี่ยจะกำไรนะครับ อย่างเยนเนี่ยที่เขา short ไว้ก็อาจจะมองว่าเยนมีแนวโน้มจะอ่อนค่าลงนะครับ ซึ่งจริงญี่ปุ่นเองก็อยากจะให้ค่าเงินเยนตัวเองอ่อนด้วยนะครับ อันนี้เขาก็ไป short ไว้ ถ้าเยนอ่อนจริงเขาก็จะได้กำไรนะครับ ส่วนค่าเงินอื่นๆเขา อยู่ในสถานะถือคือ long ไว้เนี่ย ก็คือพวกนี้ถ้าแข็งเขาถึงจะได้กำไร นะครับ เอาเป็นว่าซับซ้อนทั่วโลกนะครับ Templeton Global Bond นี่ก็ ลงในตราสารหนี้ของรัฐเป็นหลักนะครับ อันนี้คือประเภทที่2 กองนี้มีคน feed ไปลงมากที่สุดในไทย นะครับผมว่าน่าสนใจทีเดียว นะครับ กองกลุ่มที่3ครับ เริ่มเป็นกลุ่มประเทศนะครับ ตัวแรกเราลง US Bond ใช่ไหมครับ ตัว PIMCO Templeton เนี่ยเป็น Global Bond อันนี้เป็น Emerging Markets Bond นะครับ เป็นบอลที่ scope ไว้ว่าจะลงประเทศที่กำลังพัฒนาเท่านั้นนะครับ Master Fund กองนี้ถ้าจะซื้อก็คือต้องไปที่บลจ.อเบอร์ดีนที่เดียวเท่านั้นนะครับ วิธีการลงของเขา ลง duration ค่อนข้างยาวนะครับ ประมาณ 6 ปีกว่า ก็คือเป็นตราสารหนี้ยาว ลงทุนในแถวไหนบ้างนะครับ ก็เนี่ยครับบราซิล เม็กซิโก อินโด เวเนซุเอลา แอฟริกาใต้ อุรุกวัยนะครับ ประเทศแปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับ ลงทุนในตราสารประเภทไหนบ้าง ส่วนใหญ่ก็ลงทุน government bond นะครับ พันธบัตรรัฐบาล 66% นะครับ พันธบัตรที่เกี่ยวข้องกับรัฐเนี่ย 19% แล้วก็ corporate bond 13% นะครับ ศัพท์เทคนิคเยอะมากนะครับ บริหารบอนด์เนี่ย ถึงคนจะซื้อก็ต้องศึกษาเยอะนะครับ พวกนี้ถ้าอยากจะรู้ละเอียดเนี่ยต้องมีเวลาไปนั่งคุยกับคนขายหรือว่า investment consultant ท่านที่แนะนำเราอะครับ อันนี้ผมพูดแบบเหมือนฉายภาพเร็วๆ เหมือนพาทัวร์เท่านั้นนะครับ แต่ดูเครดิตของกองนี้นะครับ emerging market bond เนี่ย เครดิตเฉลี่ยของกองที่ถืออยู่แค่ triple B ลบนะครับ B 3ตัวลบ นี่คือเครดิตแบบเขาเรียกว่าเป็น tier สุดท้ายแล้วก่อนที่จะตกไปเป็น junk bond นะครับ หมายความว่ากองนี้ลงทุนเสี่ยงสูงขึ้นมาอีกนะครับ PIMCO ก็เสี่ยง global bond เสี่ยงขึ้น กองนี้เสี่ยงขึ้นมาอีกนะครับ นี่คือตัวอย่างที่2ที่ตัวอย่างที่3ที่จะให้ดูนะครับ อันนี้หาลงในไทยได้ ตัวอย่างสุดท้ายครับ อันนี้โหดสุด เพิ่งออกด้วยครับ กองนี้ชื่อว่า AXA World Funds US High Yield Bond นะ High Yield Bond เนี่ยมันเป็นชื่อแบบเพราะๆอะครับ ถ้าจะเอาแบบชื่อแบบไม่เพราะก็คือ Junk Bond นะ คือชื่อเดียวกันแหละครับ คือบอลที่ Credit Rating ต่ำๆเลยนะครับ ต่ำกว่าระดับที่ลงทุนได้นะครับ คือเป็นระดับที่เก็งกำไรแล้ว มีกองอย่างนี้ออกมาในประเทศไทยได้นะครับ แต่ว่าเป็นกองพิเศษก็คือขายให้เฉพาะกับนักลงทุนที่ เข้าขายเท่านั้น ในที่นี้ก็คือต้องรวยอะครับ ถึงขายได้ ซื้อทีเข้าใจว่าต้องซื้อเป็นล้านนะ ถึงขายได้ ถึงสามารถซื้อได้ ลองดูนะครับ ไซส์กองจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แค่ 8,000 กว่าล้านเหรียญนะครับ แล้วดูนะครับ เขา recommend time horizon เลยก็คือแนะนำให้ถือ เนี่ยนะครับ 7 ปีนะครับ This sub fund may not be suitable คืออาจจะไม่เหมาะกับคนที่วางแผนจะถอนเงินออกก่อน 7 ปีนะครับ คือเขาอยากให้อยู่กับเขายาวๆ เพราะว่าการลงทุนนี้มันเสี่ยงมากนะครับ ลองดูตราสารที่เขาถือนะครับ ถือตราสารหนี้ rating double B B เดียว triple C CC ก็มี คือ ถือว่าเสี่ยงมากนะครับ เรตติ้งเฉลี่ยของกองเนี่ยอยู่ประมาณแถว B B ลบนะครับ ก็ถือว่าเสี่ยงมากนะครับ Duration อยู่ประมาณสัก 2 ปีเศษๆนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของกองหนึ่ง เราเรียกว่าเป็น High Yield Bond นะครับ เป็นกองที่เพิ่งมาฮิตในช่วงที่ผ่านมานี่แหละนะครับ แต่ว่ากองนี้ผิดกฎหมายไทยนะครับ ยังไม่สามารถขายให้กับรายย่อยได้ ก็จึงสามารถขายให้เฉพาะกับนักลงทุนเฉพาะกลุ่มดังที่ผมพูดไปแล้ว นะครับ แต่ดูนะครับว่าที่มีให้เลือกเนี่ย performance มันสุดยอดนะครับ ให้ดูสุดยอดก็เพราะว่าเอาให้ดูตัวเลขก่อนนะครับ ผมเรียงจากไอ้ high yield เนี่ยไปเป็น emerging ไปเป็น global bond ไปเป็น total return bond คือเรียงจากเสี่ยงสูงที่สุด ไปถึงเสี่ยงต่ำที่สุดนะครับ return 1 ปีได้ 8%นะครับ 6% 3%ตามลำดับนะครับ ลดลงมาตามความเสี่ยงนะครับ 3 ปีได้ 9%ต่อปีนะครับ rate นี้ต่อปีไม่ใช่ rate แบบ absolute นะครับ 9%ต่อปี 6%ต่อปี 4% 2% 5 ปีได้มา 12% 10% 7% 4% สังเกตว่าสูงมากนะครับ 12%เนี่ย return เฉลี่ยใกล้หุ้นในระยะยาวเลยนะครับ อันนี้คือ return แบบที่ดูเป็นตัวเลขนะครับ กองเหล่านี้เราหาลงในไทยได้ด้วย นะครับ แต่อยากให้ดูในเชิงของการความผันผวนของราคานิดนึงเพื่อดูประกอบนะครับ ว่าเราจะรับได้ไหม นะครับ ลองดูนะครับ มันตกได้นะครับ เวลาตกเนี่ย มันก็ตกไม่ใช่น้อยนะครับ ก็ต้องเทียบนะครับ กองเหล่านี้มันจึงเป็นกองบอนด์ ที่เหมาะกับการถือยาวๆนะครับ ถ้าจะให้แนะนำแบบที่พอจะสบายใจเนี่ย คงไม่ต้องถึง 7 ปีเหมือนที่ AXA เขาว่าครับ แต่ว่าผมคิดว่าการจะมีสัก 2-3 ปีขึ้นไปนะ 2-3 ปีขึ้นไป หมายความว่าใน 2-3 ปีนั้นเนี่ย แม้มันจะมีการย่อการ drop เนี่ย เราก็ยังรอได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมให้ดูกองนี้นะครับ เส้นสีเขียวเนี่ยคืออเบอร์ดีนนะครับ ถ้าเราไปซื้อณจุดนี้นะครับ เราซื้อผ่านมาเนี่ย จนถึงปัจจุบันเพิ่งจะเท่าทุนนะครับ ผ่านไปตั้งแบบปีหนึ่งเนี่ยนะครับ เพิ่งจะเท่าทุนเอง ดังนั้นถ้าเราไม่ได้เตรียมเวลาไว้มากพอเนี่ย เราเจอมันตก เราก็ตกใจ ตกใจเสร็จก็ขายทิ้ง ขายทิ้งก็ไม่ได้หรอกนะครับ ไอ้ผลตอบแทนดีๆแบบนี้ นะครับ แล้วก็ไม่ได้บังคับว่าให้มาเลือกกอง High Yield แบบกองที่ yield ดีๆ แต่ว่า ข้างในมีโอกาสที่จะเสี่ยงได้เนี่ย เพราะในช่วงเวลา 5 ปีเนี่ยที่ผมพอดกราฟบูมเบิร์กมาเนี่ยนะครับ มันก็เป็นช่วงที่ตราสารหนี้อาจจะดูดีเป็นพิเศษนะครับ ถ้าดูได้ยาวกว่านั้น ซึ่งผมไม่มีเครื่องมือที่จะดูได้ยาวกว่านั้นเนี่ย เครื่องมือฟรีที่มีเนี่ยมันดูได้แค่ 5 ปีเนี่ย มันก็เลยโชว์ได้เฉพาะตอนที่อยู่ในเทรนด์ขึ้น นะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็ลองดูครับว่าเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ เอาเร็วๆผมชอบแถวๆไหนผมชอบแถวๆ global bond ผมว่าผมก็พอแล้วนะครับ ถ้าเป็นตราสารหนี้ ถ้าจะเสี่ยงมากกว่านั้นเนี่ย ผมคิดว่า ไปซื้อหุ้นดีกว่า หรือไม่ก็แบ่งเงินส่วนน้อยออกมา ที่เป็นส่วนที่เราคิดว่าจะเอามาเชิงเก็งกำไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับ มาซื้อพวก High Yield Bond อันนี้อาจจะพอได้ นะครับ ก็ อันนี้วิดีโอนี้ก็ยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าเราค่อยมาเลือกกองกันนะครับ